นี่คือสคริปต์วิดีโอสำหรับ 2026 Toyota Camry ที่ยาวขึ้นและแปลเป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการ ยินดีต้อนรับกลับสู่ CarViralHQ ช่องที่คุณจะได้พบกับข้อมูลรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นและอัปเดตล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้ 2026 Toyota Camry รถซีดานขนาดกลางที่ถูกยกระดับใหม่ทั้งหมด สำหรับหลายทศวรรษที่ผ่านมา Camry เป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ ความสบายและความคุ้มค่าแต่ในปี 2026 Toyota ได้ยกระดับแนวคิดนี้ไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่เป็นการสร้างใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ Camry กลายเป็นรถที่มีดีไซน์โดดเด่นสมรรถนะเหนือกว่าและเทคโนโลยีล้ำสมัยยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ดึงดูดสายตาตั้งแต่แรกเห็น Camry รุ่นใหม่นี้มีรูปลักษณ์ที่กว้างขึ้น ต่ำลงและเพิ่มเส้นสายที่เฉียบคมทำให้รถดูสปอร์ตและหรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่ดูล้ำสมัยเส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกปั้นให้มีความพลิ้วไหวและแอโรไดนามิกยิ่งขึ้น ซึ่งไม่เพียงช่วยเพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยให้รถวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ยาวและเรียบหรู พร้อมสปอยเลอร์เล็กๆที่เสริมบุคลิกสปอร์ตโดยไม่ทำให้ดูหวือหวาจนเกินไป ในด้านสมรรถนะ 2026 Camry มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทุกรูปแบบ ไฮไลท์ของรุ่นนี้คือระบบไฮบริดที่ถูกพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น แต่ยังคงให้พละกำลังที่ตอบสนองได้ดี สำหรับคนที่ชอบความรู้สึกของเครื่องยนต์เบนซิน โตโยต้ามีทั้งเครื่องยนต์แบบธรรมดาและเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ให้แรงบิดและอัตราเร่งที่ดีกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยได้รับการปรับจูนใหม่ทำให้ Camry รุ่นนี้ให้ความรู้สึกมั่นคงควบคุมง่ายและสนุกมากขึ้นไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางหลวง เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่รถยนต์ระดับพรีเมียม ภายในห้องโดยสารใช้วัสดุนุ่มคุณภาพสูงและตกแต่งด้วยรายละเอียดเมทัลลิกที่เพิ่มความหรูหรา ระบบไฟ ambient light ที่ปรับได้ช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและล้ำสมัย แผงหน้าปัดถูกออกแบบใหม่โดยมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ความละเอียดสูงเป็นจุดศูนย์กลาง มาพร้อมระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดของ Toyota รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมให้คุณภาพเสียงที่เต็มอิ่มทำให้ทุกการเดินทางสนุกขึ้น เบาะนั่งนุ่มสบายรองรับทั้งการเดินทางไกลและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน โดยพื้นที่ด้านหลังยังคงกว้างขวางสำหรับผู้โดยสาร ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Camry รุ่นใหม่มาพร้อม Toyota Safety Sense 3.0 เป็นมาตรฐานครอบคลุมฟีเจอร์สำคัญอย่าง Adaptive Cruise Control ที่ทำงานได้ลื่นไหลยิ่งขึ้นระบบ Lane Tracing Assist ที่ช่วยให้รถวิ่งอยู่ในเลนอย่างมั่นคง และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานที่ได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนความเหนื่อยล้าของคนขับและระบบตรวจจุดบอดที่ฉลาดยิ่งขึ้นทำให้การขับขี่ทั้งปลอดภัยและผ่อนคลาย สิ่งที่ทำให้ 2026 Toyota Camry น่าสนใจที่สุดคือความสามารถในการผสมผสานทุกองค์ประกอบให้ลงตัว มันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันโดยไม่จำเจ สปอร์ตแต่ไม่ฉูดฉาดและล้ำสมัยโดยไม่ซับซ้อนโตโยต้าได้สร้าง Camry ที่เคารพความเป็นตำนานของตัวเอง แต่ก็กล้าที่จะก้าวสู่อนาคตอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับทั้งคนที่ต้องการความประหยัด คนที่รักการขับขี่และครอบครัวที่มองหารถซีดานที่ครบเครื่อง แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของ Camry คุณคิดว่ามันคือซีดานที่ดีที่สุดของปี 2026 หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตาม CarViralHQ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดอัปเดตรถใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากทั่วโลก